ครับพี่น้องวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นจับงูนะครับ อยู่ฝั่งข้างหลังผมนะครับ จับงูนะครับมาจับงูครับวันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาจับงูนะครับ เจ้าหน้าที่อบตอบตบางที่นะครับมาจับงูนะครับ
ไม่มีที่จะจับ
เจ้าหน้าที่บางพีใหญ่นะครับ
โอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มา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 ช่วยนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ มาช่วยงูนะครับ
ไม่เก็บทีเดียวนะ
งูเหลือมงูเหลือม
เนี่ยอยู่หน่อยวะโอ้
ไม่มีที่จะจับ
โอ้ระวังระวังนะพี่
อะไรมาก
แต่พี่ดังคีบหัวเลยนะ ผมไม่ยอมปล่อยนะ
แน่นอน
โอ้
โอ้โหลงแล้วครับ
ลงแล้วลงแล้วโอ้ย
หัวนะหัว
ระวังหัวนะครับ
ระวังหัวระวังหัว นี่นะครับลงมาแล้ว งูเหลือมนะครับมาช่วยนะครับเอาไปปล่อยนะครับ
นี่ไงครับพี่ โอ้แสดงว่ามันรัดหลายที่เลยนะเนี่ยเนาะ เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลืองูครับ
ไม้นะระวังไม้
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลบางพลีใหญ่ เอาเอามีดมีดมีดคัตเตอร์มีไหมเนี่ย
ไอ้โต้แน่โต้
มันปาดไม่ได้ดิพี่
ไม่เอาเอา
มีมี
ถ้าคัตเตอร์มันน่าจะได้
เหมือนมันรัดไว้เหมือนมันจะเอาไปกินนั่น
เฮ้ย
แขนมันน่ะเพิ่นเลยโอ้ แขนหลุด
นี่นะครับมันโดนรัด โดนรัดโดนรัด
รอมัน
โอ้ดูดูรัดรัดมันตรงนั้น
มีพวกคัตเตอร์อะไรปะ
หามีดหน่อยหามีดมา
อย่างนี้นะ
ไอ้กันไกลไหม
เออ
เออกันไกลดีกว่าพี่
จะโดน
กันไกลน่าจะดีกว่านะ
มันรัดจนถึงเนื้อ
รัดจนเป็นนี่หมดแล้ว
ผมว่ามันเอามันจะเอาไปกินหรือเปล่าตอนแรกอะคิดว่านะมันเลยนั่นน่ะ เจ้าหน้าที่บางพีใหญ่นะครับ
เอาเนี่ย
โอ้ออกแล้วออกแล้ว
มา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 ช่วยนะครับ
เอาเนี่ย
โอ
โอ้ดูดิรัด้มัน
สาย cable tie ครับ
มันรัดมันไว้ได้ไง
โอเคเบิ้ลท้ายรัดไว้นะครับ
เฮ้ยเสียวแทนมันว่ะ มันเป็นสาย cable tie ผมผมแมนมันเข้าไปซุปเอาบอกวะ เออ
บ่วงหรือเปล่าบ่วงเขาหรือเปล่า
เออ
มันห่วงอะไร
เหมือนบ่วงเขาดิ
คนไม่ได้รัดนั่นน่ะแต่หัวมันเข้าไปมันเลยเลื่อนไปเรื่อย
อืม อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จับเรียบร้อยนะครับ โอ้
แน่นอน
พี่เขาไม่กลัวเลย <laughs> นะครับเจ้าหน้าที่บางพีใหญ่นะครับ
แต่ก็ต้องทำ
อบตบางพี <laughs> อบตบางพีใหญ่ขอบคุณครับพี่ครับครับ
ครับโอ้ซอย
มีใครคำร้องอ่ะมาให้พี่เขาเขียน
โอ้ โอ้ นี่นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ เอาลงใส่ถังเรียบร้อยนะครับจะเอาไปปล่อยนะครับ โอ้ ตัวใหญ่ดิ นี่ครับเจ้าหน้าที่อบตบางพลีใหญ่นะครับ ใส่ถังเรียบร้อย ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ